บทที่1นะครับแนวคิดต่อข้อร้องเรียนนะครับทุกท่านจะเห็นได้ว่านะฮะเวลาเราทำงานเป็นผู้ให้บริการลูกค้านะครับในส่วนของงานที่เราทำทุกวันทุกวันนะฮะจะมีหลายๆอย่างเลยนะครับที่เราต้องทำต้องรับผิดชอบแต่มีส่วนหนึ่งนะครับที่เราอาจจะเจอด้วยนะครับก็คือการเจอลูกค้าบ่นต่อว่าหรือร้องเรียน ใครหลายๆคนเลยนะครับในฐานะผู้ให้บริการเจอลูกค้าบ่นต่อว่าร้องเรียนในตอนเช้าปัญหานั้นอาจจะทำให้เรานี้เนี่ย รับมือไม่อยู่แล้วก็ต้องดูแลลูกค้าให้จบเคสและเราอาจจะเกิดความรู้สึกเหนื่อยไม่อยากดูแลแล้วก็รู้สึกว่ามันทำให้เราเสียกำลังใจไปทั้งวันบางทีเรารับเคสเช้าหนึ่งเคสที่ถูกต่อว่าร้องเรียนเนี่ยนะครับเราอาจจะไม่สบายใจถึงกับน้ำตาตกเลยนะฮะแล้วก็อยู่ไปถึงเย็นนี้เนี่ยแบบไม่มีกำลังใจในการทำงานก็เป็นได้นี่คือมุมมองสำหรับผู้ทำงานหลายๆคนนะครับแต่ว่าในส่วนของการที่เจอข้อร้องเรียนลูกค้านี้เนี่ยถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งนะครับว่าเมื่อเราเจอข้อร้องเรียนแล้วนี้เนี่ย มันจะมีประโยชน์อะไรได้บ้างผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับถ้าเราพูดว่าข้อร้องเรียนนี้เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นของขวัญได้ไหมฮะเป็นของขวัญยังไงครับของขวัญก็คือการที่ลูกค้าต่อว่าร้องเรียนกับเรานี่เนี่ยเปรียบเสมือนเขาให้ของขวัญเราเพราะเราจะรู้จุดอ่อนของเราโดยที่เราไม่ต้องไปจ้างบริษัทไหนมาเซอร์เวย์เลย เราจะรู้จุดอ่อนขององค์กร เราจะรู้ว่าสิ่งที่เราต้องปรับปรุงคืออะไร และก็ถือเป็นโอกาสที่เราจะแก้ไขในสิ่งที่ไม่ดีในมุมมองของลูกค้านี้เนี่ยให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นในองค์กรและเราสามารถดูแลลูกค้าได้1คนนะครับลูกค้าคนนั้นเองนี้เนี่ยเขาจะเกิดความรู้สึกดีและรู้สึกว่าเราเป็นเนี่ยองค์กรที่มีมาตรฐานมีการดูแลเขาเป็นอย่างดีและเขาจะเกิดสายสัมพันธ์กับเราที่ดีไปอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับมุมมองของผู้ให้บริการถ้าเรามองเป็นของขวัญเราก็เป็นโอกาสในการปรับปรุงและสามารถทำให้ดีต่อได้ไปเรื่อยๆครับแต่ถ้าเรานะครับเกิดความรู้สึกไม่ดีต่อข้อร้องเรียนนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้องค์กรและตัวเราเกิดปัญหาได้เช่นเราจะไม่รู้จุดอ่อนของเรา เราจะไม่รู้ว่าเราต้องปรับปรุงอย่างไร หรือบางครั้งเราจะไม่มีโอกาสแก้ตัวเลยนะครับเพราะว่าเมื่อลูกค้าเขาไม่ชอบเราไม่พึงพอใจต่อเราแต่เขาไม่ร้องเรียนสิ่งที่เขาทำน่าจะเป็นอะไรครับก็น่าจะเป็นการถอยออกจากองค์กรหรือไม่ใช้บริการไม่ซื้อสินค้าไม่มาติดต่อกับเราอีกเลยเพราะฉะนั้นนะครับในมุมมองของข้อร้องเรียนนี้เนี่ยจำเป็นเลยนะครับต้องรับมือให้ดีดูแลลูกค้าให้ดีสร้างสายสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นและปิดเคสลูกค้าที่ทำให้เกิดสายสัมพันธ์อันดีอย่างต่อเนื่อง คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าในส่วนของข้อร้องเรียนนี้เนี่ยความหมายคืออะไร ความหมายของข้อร้องเรียนของลูกค้านะครับความหมายก็คือ การแสดงความไม่พึงพอใจของลูกค้าที่มีต่อสินค้าหรือบริการ ผมทวนนะครับ คือการแสดงความไม่พึงพอใจของลูกค้าที่มีต่อสินค้าหรือบริการ นั่นแปลว่าการที่ลูกค้าร้องเรียนนี้เนี่ยเกิดจากการที่เขาไม่พึงพอใจ เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของความไม่พึงพอใจนี้เนี่ยลูกค้าเขาอาจจะแสดงออกโดยการร้องเรียน หรือเขาไม่พึงพอใจแล้วเขาจะเฉยๆก็ได้ แต่เรากำลังพูดถึงในส่วนของการดูแลเขานะครับ ที่เขาแสดงออกมาแล้วนี่เนี่ยเราต้องรับมือให้อยู่ เราต้องดูแลเขาให้ดีนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาพูดถึงเป้าหมายนะครับ ในฐานะที่เราเป็นคนทำงานให้บริการลูกค้า เป้าหมายในการรับมือกับข้อร้องเรียน ดูแลข้อร้องเรียนให้ได้นะครับ มีอยู่ 3 ข้อด้วยกัน ข้อที่1นะครับก็คือการลดความไม่พึงพอใจของลูกค้านี้เนี่ยให้ต่ำลงนะครับ เพราะนั้นลูกค้าร้องเรียนขึ้นมาเนี่ยเราต้องมีการลดความไม่พึงพอใจของเขาให้ต่ำลงให้ได้นะครับ ด้วยการรับเรื่องด้วยวิธีการต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแชร์ให้ดูนะครับ ข้อที่2นะครับก็คือการแก้ปัญหาให้ลูกค้า เป้าหมายของเราข้อที่ 2 คือการแก้ปัญหาจากที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ ให้ปัญหานั้นเนี่ยมันหมดไปหรือมีความคลี่คลาย ทุกปัญหาที่ลูกค้าร้องเรียนเราต้องรับเรื่องแล้วก็ดูแลจัดการ แต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อลูกค้าร้องเรียนและทุกปัญหาเราต้องแก้ให้หมดนะครับ บางปัญหาไม่จำเป็นต้องแก้ แต่ว่าเพียงแค่ตอบคำถามกลับไปเท่านั้นเองนะครับ และข้อสุดท้ายข้อที่3นะครับก็คือต้องมีเป้าหมายในการสร้างสัมพันธ์กับลูกค้าคนนี้นะครับ ต่อเนื่องไปอีก เพราะเราไม่มองว่าเราจะดูแลลูกค้าเพียงแค่1ครั้งแล้วจบไป แต่เรามองว่าตัวเราและองค์กรของเราจะดูแลลูกค้าคนนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ 1 ปี 5 ปี 10 ปี หรือไปจนตลอดชีวิตของเขานะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่ 3 คือเมื่อเรารับเรื่องร้องเรียนแล้ว เราต้องสร้างสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นในระยะยาวให้ได้นะครับ 3 ข้อนะครับ ผมทวนนะฮะ ข้อ 1 คือการลดความไม่พึงพอใจของลูกค้า ข้อที่2นะครับ แก้ปัญหาให้กับลูกค้า และข้อที่ 3 ก็คือการสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างเรา องค์กรของเราให้กับลูกค้าในระยะยาวครับ